ครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปซื้อของมาใส่บาตรกันนะ FC โดยมีลุงหว่าง
ครับผม
กกอกนะฮะหรือว่าพี่หว่างขานะฮะ
ครับแล้วก็จะไปกับ
FC
ลุงหว่างกกอกไม่ใช่พี่หว่างค่ะ
นะฮะเราไปกันเลยนะครับ ซื้อสองข้างเลย
อ่ะซื้อสองข้าง
นะครับผม
อย่าพารถล้มเด้อ
ฮะ
โอ้ย
ไม่ต้องเสียวเลยนะฮะเดี๋ยวจะพาแว้น
<laughs> เออ เอา ไปดีๆเด้อไปดีๆเด้อ ห้ามซิ่งห้ามซิ่ง
ไปแล้วนะ
ครับไปก็ไปซื้อของกันนะครับ FC ทุกคน
ไป
ซื้อของโอ
ส่องดูพระอาทิตย์ด้วย
้
พระอาทิตย์
ถ่าย ก็ถ่ายแสงอาทิตย์นี่แหละ <laughs> ถ่ายแสงอาทิตย์นู่น
นะ
โอ้อันนี้ก็ตะวันแสงอาทิตย์ก็ขึ้น สวยนะครับ FC ตอนนี้ก็ไปตลาดกันนะครับ FC ไปตลาดหรือว่าไปร้านค้า
ร้านค้าครับ นี่นะฮะ พระก็กำลังจะมาแล้ว
ไหน
นะ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็
ถ่ายได้บ่แถวนี้
เนี่ย ชื่อขาได้
หืม
ชื่อ นะฮะลงไป
ลง
นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่มากับลุงพี่หว่างขานะฮะ
วางขา
ลุงหว่างขานะ แล้วนะฮะเรามาเลือกเอาเลยนะครับ
มาซื้อ
เอาอะไรนะฮะ
ตลาด
นะครับลุงหว่างจะเอาอะไรนะฮะเนาะ
เอาเลยครับเธอเลือกเลย
ลายขาย่อมๆเอาเลยใส่เลยลุงหว่างจะเลือกอะไร
เอาแบบไหนดี
ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ลุงหว่างนะฮะ
มาฮอดเติมมาเร็วนะ
เมื่อวานเนี่ย
มาเติมวันนี้
เอาส้มบ่
แล้วแต่นะครับใส่บาตรใส่อะไรนะ
เออใส่บาตรนะเอาไข่เนาะ เอาไข่เนาะ
นะฮะ นี่นะฮะลุงหว่างเขาจะเลือกนะฮะ FC ติดตามพี่หว่างขานะฮะเนาะ
เฮ้ยถุงอะไรนะครับ
ถุงละ20
นะฮะ
ถุงละ 20พระมีกี่องค์
เลย พระมันเจ้าองค์นะ
พระสาม
พระสาม
พระสามองค์นะฮะ
ทั้งหมดพระสามเอง
เอาแจ่วเอาแจ่วนำเพิ่นมักแจ่วเด้อ
โอ้บ้า
มันเจ้า
เอาแจ่วเออ
โอ้
แจ่วเสือนำ
ลุงหว่างจะได้อะไรเนาะใส่บาตร
ถุงละเท่าไรใส่ไหนกัน
อันนั้นละปุ๊กละ10 บาท
10
เฮ้อ
ฮะ
จักละเด้อ
สามอย่างก็ได้นะครับแล้วแต่ใจฮะ
เอา แค่นี้เนาะ
สี่ป่ะบะ
สี่องค์นะฮะพระสี่
สี่บ่
โอ้
ใครไม่รู้เดิน
สี่องค์
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโมโหขนาดนั้นนะ
พระสี่องค์กับทักป่ะบะ
พระสี่องค์นะฮะลุงหว่าง นะฮะ
เอาแบบนี้คู่อยู่อ่ะสะพู
ฮะ
คู่พระอยู่บ่แบบนี้
ได้หมดเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ
แล้วแต่ที่เราจะ
จะใส่ชุดดิ
ใส่
เอาเลย
ก็ได้ไปแล้วนะไข่นะครับแจ่วปลาร้านะฮะ FC
เบิ่งเบิ่ง
ก็ประมาณนี้แหละนะ
เบิ่งรู้แล้วเอออุ้มอยู่อุ้มอยู่
มียังไงคือไกลบ่ละบ่
ตัวไก่เดี๋ยวทั้งผู้ทั้งผู้ข้างหลังบ้าน
ก็จะเป็นร้านค้าย่อมๆนะ FC นะ
เบิ่งเบิ่ง อันจับไปเบิ่งรูปไปมั้งนะ
โอ้ยมันเดินไปจะเบิ่งให้เนาะ
เอามาไก่เนี้ยนี่แหละ
ไปดูถุงยางใช้นะ
นะครับ
ละเอ้ย อย่างใจบะ
ยิ้มนะครับยิ้มหน่อย
ฮะ
ครับรอบ
ซื้อถุงยางใช้ไป
ๆนะคะเอาทำอะไรนะ
เออเออไว้ตั้งแต่เนี่ยยังไงตัวนี้อย่าเบาอย่าเบาอย่าเบาแม่เต้วนะอย่าเบา
นี่ฮะ
มันล้านระเบิดไปเลย
อีกมืออื่นมือละ
มือบะแม่มาเบิ่งเฮือนงามบ่
มาเบิ่งเอ็ดเถื่อนนะสิ นะครับ ไปโรงเรียนแล้วนะฮะ
70 90
อ๋อไปโรงเรียนนะฮะ อันนี้มาจากไหนเนาะนะฮะ นี่นะฮะร้านค้าย่อมๆโอ้โหแสง ดวงอาทิตย์สวยมากเลยนะครับเนาะ สวยนะฮะ อันนี้ไปไหนครับเนี่ยเดินไปไหน ไปเพลือ
ปวดบาด
อ๋อปลอดบ้านวะอ๋อ
โอ้ถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูป
เออถ่ายเอาแน่
ไปเพลือ
มาใส่บาตร
อ๋อใส่บาตรเนาะ
ใส่บาตรทำบุญ
ทำบุญ เสื้อกันเลย
เธอตอนนี้แล้วนี่
นะ
เธอตอนนี้
อ๋อตรงนี้นะครับเนาะพระยังไม่มาเลยฮะรอพระประมาณหนึ่งก็จักรยาน3 ล้อนะลุงหวางเคยปั่นจักรยาน3 ล้อไหม
โอ้ไม่เคย
อ๋อสักวัน
เพราะว่ามันไม่มี
ไม่เคยก็ลองดู
เอา <laughs> จักรยานที่ไหนเขาจะให้ปั่นลองดู
ลองดู นี่ไงเนี่ยจักรยาน
น่านี่เขากำลัง
โอ้ยกลัวจะ
3 ล้อมาเลย
พาจักรยานเขา พังแบบ
เดินไปถามตาสุกเนี่ยตาสุกเป็นอะไรคนแก่
นี่นะฮะ FC พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะฮะสวยมากนะฮะเนาะ นะครับ นี่ดอกไม้เยอะแยะเลยนะฮะเนาะก็พาลุงหว่างนะครับมาซื้อกับข้าวใส่บาตรนะฮะ FC ดอกไม้เพียบเลยนะฮะเนาะ นะฮะ
กำลังจะมาใส่บาตร
นะครับเราก็กำลังจะไปแล้วถือกันนะฮะนะ พระมาแล้วนะฮะเอาถือ มานี่
ห้อยก่อน มาแล้วนะครับ FC แล้วก็ จะกลับไปรอใส่บาตร ห้อยห้อยห้อย
มาที่แห้งเฮ้ย
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
อ๋อตั้งก่อนที่มันรีบมาอยู่
อือฮึ มาซี่ทั้งหมด
เออ ไปแล้วนะครับ
โอ้ย ครับแล้วก็ไปตลาดครับไปตลาดมา
อ้าว
<laughs> เพราะ ไม่เปลี่ยนเกียร์เลย
จอดพอดี
อืม ให้จอดเอง
ฮะ
ถ้าผูกก็ไปใส่ด้วยกัน
ครับ มานี่แหละ
ทำไม
ฮะแล้วก็นี่เลยให้ลุงวางใส่แล้วผมถือกล้องให้
ห้อยห้อยมาก่อนโอ้ใจถึง8แล้ว
นะ
จะถึง8แล้ว
เอานี่แปดก่อนได้ก็มาถึงแล้วนะครับบ้านนะครับเนาะมานะฮะ
อ่า
หลังจากที่เราซื้อกับข้าวมานะฮะ FC เนาะ
ครับนี่นะครับกับข้าวนะครับคือ
นี่นะครับ
ครับวันนี้ก็จะมาทำบุญ
นะครับ แล้วก็จะมาใส่บาตรกันให้ลุงวางใส่นะครับเดี๋ยวผมเอากระติบข้าวมาให้ลุงหวางนะ
อ่า
ไปเอากระติบข้าวนะฮะ
อ่าอ่า ไป
FC นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไหนละติบข้าว
นี่นะครับ กระติบข้าวนะ นี่นะฮะ นะฮะกระติบใหญ่ไหม นี่นะครับผม กระติบเล็กนี่ฮะนี่นะครับโอเคนะครับ กระติบข้าวนะฮะ นี่นะครับนี่กระติบข้าวมาให้ลุงหวางแล้วนะครับเตรียมใส่บาตรนะฮะ
โอ้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผม